สวัสดีครับ วันนี้วันอะไรวะ วันนี้วันจันทร์นะวันจันทร์ที่เท่าไหร่ ไม่ใช่วันนี้วันอังคารนี่วะ อังคารที่22ป่าวะ เดี๋ยวก่อนนะ 1 กันยา เดี๋ยว1 กันยา31 สิงหา30จำไม่ได้แล้วว่าวันนี้วันที่เท่าไหร่นะ23มั้ง <laughs> ไม่รู้เงิน23 22นั่นแหละก็เดี๋ยว ถ้าเกิดอ่านคลิปวิดีโอก็คงรู้ละว่านี่วันที่เท่าไหร่นะ <laughs> แต่ วันนี้ก็แม่พาไปกินไอ้นี่นะฮะ พาไปกินไอ้ร้านข้าวต้มอ้วนอยู่ใกล้ๆบิ๊กซีที่ อะไรอะ บิ๊กอยู่ใกล้ๆบิ๊กซีที่อยู่ใกล้ๆมอในบิ๊กซีนครปฐมนะฮะ ก็ เป็นร้านข้าวต้มที่อร่อยนะครับผมชอบกินในชูชีปลากระพง ทอดแล้วก็ อะไรอะ อ๋อแล้วก็ยำกุ้งแห้งนะฮะที่ผมถ่ายอยู่ผมไม่ได้ถ่ายชูชียำปลากระพงทอดให้ดูนะครับเพราะว่า ก็มันมาหลังจากพวกนั้นเนี้ยแล้วก็แบบไม่อยากจะควักกล้องออกมาถ่ายแล้วจะกินพอหิวนะฮะอยากกินตอนนั้น ก็วันนี้ก็มีเรียนนะฮะก่อนที่จะไปกินไอ้ร้านข้าวต้มนั้นก็ ไม่ได้เรียนในมอนะครับไปเรียนออนไลน์ก็เรียนในห้องได้แทนแล้วพอเรียนเสร็จก็แบบตอนนั้นยกไอ้ Nintendo Switch ผมด้วยไงก็เลยนั่งเล่น Mario Kart ที่ไกลกิจอยู่สักพักนึงเลย <laughs> นั่นแหละฮะก็ เล่น Mario Kart กับกิจแบบเล่นแบบสองคนนะ two player ก็สนุกดีนะฮะผมก็ มันต้องเอา Joy-Con ถอดมาเล่นเล่นเป็นสองอันไอ้ controller มันมีสอง controller ติดกันอยู่ในNintendo Switch ใช่ไหมล่ะก็นั่นแหละฮะมันต้องแยกเอามาแยกเล่นสองคนเนี่ยตอนนั้นผมก็เล่นไม่ค่อยถนัดอะไรแต่ก็สนุกดีแหละ แล้วหลังจากนั้นไอ้พวกนั้นก็ไปกินข้าวอะไร กินข้าวป้าออนกันนะฮะไอ้ร้านเต็นเขียวร้านอะไรตอนนั้นผมก็ไม่ได้สั่งอะไรผมซื้อซูชิกินอย่างเดียว ก็หลังจาก นั้นก็นั่นแหละฮะแม่ก็พาไปกินข้าวต้มวันนี้ผมกลับมาตอนนี้เวลาประมาณ4 ทุ่มแล้วนะฮะนี่ผมก็จะนอนแล้วเพราะว่าเมื่อเช้าผมตื่นมาตั้งแต่7 โมงเช้าแล้วฮะ ก็เมื่อวานผมนอนเร็วไงก็เลยตื่นเร็วนั่นแหละฮะแต่ก็ดีแล้วแหละถ้าเกิดนี่ผมง่วงแล้วเนี่ยถ้าเกิดผมนอนหลับยัน7 โมงเช้าพรุ่งนี้ก็ ดีนะฮะเวลานอนผมจะได้เปลี่ยน <laughs> เวลานอนเวลาตื่นอะไรผมจะได้เปลี่ยนผมก็อยากจะตื่นเช้าๆแล้วก็นอนเร็วๆอะไรอย่างนี้เหมือนกันนะ นั่นแหละฮะดีมันก็ไม่มีอะไรแล้วนะวันนี้ก็เมื่อกี้ก็ ก่อนนอนเอา Mario Kart มันนั่งเล่นเองผมแป๊บนึงหยิบเปิดออนไลน์เล่นนะก็รู้สึกว่าเล่นเก่งกว่าเดิมนะฮะ <laughs> เล่นเก่งมาครั้งที่แล้วที่เปิดออนไลน์เล่นแต่นั่นแหละฮะ ก็นั่นแหละผมนอนแล้วนะมันไม่มีอะไรแล้วนี่ยังไงก็ไปเจอกันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ